เอาล่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez เช่นเคยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปนะครับจะมาสร้างความบันเทิงนั่นเองครับผมงงใช่ไหมอะไรบันเทิงวะพี่ก็คือนะครับในคลิปนี้พี่ท็อปจะมาสร้างความบันเทิงโดยการใช้เพชร 50,000 เพชรสุ่มของทุกอย่างในเกม Free Fire นั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยบันเทิงไหมล่ะ ในคลิปนี้นะครับพี่ท็อปก็เตรียมเพชรมาแล้วนะครับ 50,000 เพชรเพื่อที่จะมาสุ่มทุกอย่างใน Free Fire นั่นเองอะไรมาใหม่ผมสุ่มหมดนะครับทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับทุกคนว่าจะบันเทิงแค่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเข้าหน้า Lucky Royale อุ้ยอะไรวะเนี่ยสกายวิงจารชนผู้มั่งมีเอ้ยเอาว่ะเฮ้ยอันนี้เป็นสิทธิ์เข้าถึงล่วงหน้าของพรามเวล8นั่นเองนะครับทุกคนVIP 8 ว่ะเฮ้ยมันก็เฟี้ยวเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็อันนี้อะไร อ๋อเสื้อบอลย้อมแมว <laughs> โอเคแล้วก็อันนี้อะไรอุ้ยโอ้โห ปืน7ปืน7เว้ยเฮ้ยเข้าถึงล่วงหน้าเหมือนกันเลยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะอะไรอ่ะ P90 อุ้ยโอ้ stat ดี stat ดี damage 2อัตราการยิง1ลบความเร็ว reload อุ้ยเฮ้ยเท่เท่กระบอกนี้สวยเลยเฮ้ยขออนุญาตเช็คท่าดิเช็คท่าอ้าวท่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยขออนุญาตเช็คก่อนละกันนะครับทุกคนไหนท่าทางสาวชอบเปล่าท่านี้อุ้ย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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยได้เหลืองได้เหลืองบอกเลยบันเทิงแน่นอนแล้วก็อันนี้อะไรครับอุ้ยโอ้โหเข้าถึงล่วงหน้าอีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวชุดจารชนผู้มั่งมีว่ะเฮ้ยและก็อะไรกันครับเนี่ย Lucky Royale อันนี้ช่างมันช่างมัน อันนี้อุ้ยลูกซองอุ้ยอุ้ยได้เรื่องอุ้ยกระบอกนี้ดี stat โอ้โหสวยเลยความเร็วเคลื่อนที่เจาะเกาะอุ้ย บันเทิงครับทุกคนอันนี้อะไรครับเนี่ย ชุดเดนโอปะเนี่ย <laughs> ใครดูเดนโอทันนี่ไม่เด็กเลยนะกูบอกเลยอ่ะอะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้มีแล้วนะครับแล้วก็มีปืนอะไรก็ไม่รู้นะทอมสันได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็อันนี้ทุงทุงทุงอันนี้มีแล้วนะครับทุกคนโอเค แล้วก็หมัดอันนี้หมัดไทเกอร์คิงเหมือนจะยังไม่มีนะครับแล้วก็ อันนี้ก็มีแล้วหรือเปล่าผมไม่ชัวร์ขออนุญาตยังไม่มีครับผม Diamond Royale ล่ะโอเคมีแล้วมาทุกคนตอนนี้มีเยอะมากนะฮะทุกคนของใหม่เข้ามาแบบเบิ่มเบิ่มคืนลือคืนลือโอ้โหแจ่มๆทั้งนั้นเลยก่อนอื่นเลยมาครับผม ติ๊กของ2อย่างออกไปเลยนะครับทุกคนเราจะไล่แบบสุ่มไปทีละ step นั่นเองนะครับอ่ะโอเคเริ่มหมุน9เพชรครับผมสกายวิงจารชนผู้มั่งมีครับทุกคนอันนี้น่าจะเพื่อนนั่งด้วยได้นะดูทรงแล้วอ่ะโอเคสุ่มไปเลย9เพชร ถ้าได้9เพชรรอบแรกนะกูวิ่งแก้ผ้าเลยเอาดิอ่ะจัดไปครับผม อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ19เพชรไป เอ้ยยังไงยังไงเอ้ยขอแบบ ไม่หมดตู้หน่อยได้ไหมครับ GM เนี่ยนานๆผมมาแบบทำคลิปสุ่มของสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยขอแบบไม่หมดตู้ได้ไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเซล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 ดอกนี้เซลครับอ่ะจัดไป99เพชรครับผม โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะเคียวใช่ไหมเคียวจรชนโอเค อ่ะ199ครับทุกคนจัดไปครับผม นั่นแน่ เกลือนะเนี่ยเราอ่ะเนี่ยเราเกลือนะเนี่ยเปิดมาก็เกลือเลยนะเนี่ย อันนั่นแน่50 50แล้วทุกคนจังหวะนี้ ยังไงจะเป็นโทเค็นแบบผลึกหรือจะเป็นสกายวิงอ่ะยังไง499จัดไปครับผม เฮ้ย <laughs> ต้องงี้ดิวะ ไม่หมดตู้อ่ะ ก็ยังดีวะมันไม่หมดตู้มันก็โอเคแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยมันเฟี้ยวว่ะเฮ้ยเฟี้ยวแบบเท่ว่ะอันเนี้ยสกายวิงอันนี้เท่นะครับทุกคนให้ feel แบบเรือทองดีนะฮะเรือทองเก๊ครับผมเฮ้ยอุ้ยโอ้ยสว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 ยชอบชอบชอบดูเอฟเฟกต์มันดีทุกคนเฮ้ย GM เขาปรับเอฟเฟกต์ใหม่ว่ะเอ้ยดูดิมีแบบอะไรแบบพุ่งๆออกมาด้วยเอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคตอนนี้เราก็หมดไปประมาณ1,000 เพชรนะได้ก็สกายวิงมาแล้วนะตอนนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่อ่ะมาเสื้อบอลครับผมเสื้อบอลใหม่นะฮะย้อมแมวสายย้อมอ่ะจัดไปอย่าไปหย่อง อ่ะจัดไปรัวๆครับทุกคนอ่ะสุ่มไปเอ้ยเดี๋ยวนะขออนุญาตเช็คโทเค็นก่อนมันใช้กี่โทเค็นวะ239ครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห แพงโคตร <laughs> โคตรแพงอะบอกเลยอ่ะไปต่อครับทุกคนอ่ะสุ่มไปอย่าไปหย่องครับอย่าไปหย่องครับทุกคนอ่ะสุ่มไปสุ่มไปวิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยทุกคนมันโอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะโอเคเฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีลด 25% ด้วยเว้ย เห็นว่า GM บอกว่าลด 25% เฉพาะ 7 วันแรกนะครับเนี่ยเห็นไหมพิเศษเฉพาะ 7 วันแรกลดทันที 25% เอ้ยได้เรื่องได้เรื่องอ่ะเราสุ่มแบบลดนี่แหละเฟี้ยวดีอย่าไปสุ่มตอนราคาเต็มเลยไม่คุ้มนะครับทุกคนอ่ะจัดไปสุ่มไปรัวๆสุ่มไปรัวๆ อุ้ยสุ่มไปตั้งเยอะกูเพิ่งได้199 โคตรเกลือเลยว่ะทุกคนชุดเนี้ยเฮ้ยกิจกรรมมันตั้งแต่วันไหนวะตั้งแต่วันที่2กรกฎาคมถึง24กรกฎาคมนะครับทุกคนโอเคอ่ะสุ่มต่อครับผม เฮ้ยท้อเลยว่ะ โอ้โหเกลืออะไรโอ้โหเกลืออะไรเบอร์นี้วะเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันแบบมันเป็นแบบเหมือนปืนอะสะสมชั่วโมงอะ24ชั่วโมงเท่ากับ 1% อะไรเงี้ยมันก็ดีกว่านะครบ100ชั่วโมงอะแล้วก็จะได้ชุดเสื้อถาวรไปเลย เศร้าเว้ยทำไมไม่ทำเหมือนปืนวะ GM ตอนนี้เอ้ยเอาครบแล้วนี่ว่ะ267กับ239อ้าวทุกคน อ้าวเดี๋ยวนะอุ๊ยมันมีโอ้โหอีกหลายตัวเลยว่ะทุกคนครับสักครู่นะ โห ทุกคนเนี่ยผมจะสุ่มเรื่อยๆแล้วกันนะครับขอญาตสุ่มอีกประมาณ 2-3 พันเพชรละกันนะครับผมขอญาตผ่านเพชรหน่อยอยากได้เสื้อบอลทุกตัวนะฮะอ่ะจัดไป ยังไงจ๋าลูกพ่อ มาไหมมาไหมออกไม่ออกออกไม่ออกอ่ะฮึดจำบึดไปฮึดจำบึดไปฮึดจำบึดไปจัดไปจัดไปครับผมรัวๆอย่าไปหยองจังหวะนี้อย่าไปหยอง เฮ้ย โอ้โหมันไม่ออกให้ผมสักตัวเลยว่ะไอ้พวกเนี้ย มันออกยากอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ย ไปทุกคนต่อครับผมถ้ามันออกยากเกินผมขอแบบขอบายแล้วกันนะกล่องเนี้ยทุกคนคือแม่งแพงไปว่ะดูทรงน่าจะแพงกว่าปืนอัพเวลอีกนะเนี่ย อันนี้พูดจริงนะทุกคนคือมันดูทรงน่าจะแพงกว่าปืนอัพเวลแล้วถ้าสุ่มแบบเนี้ย นี่ผมเอ้ยเอ้า อ๋อ ก็ได้อยู่ได้มาหนึ่งตัวนะฮะ ผมดูทรงแล้วมันน่าจะแพงกว่าปืนอัพเวลว่ะตอนนี้ผมหมดกับไอ้กล่องเนี้ยประมาณ 3-4 พันเพชรแล้วผมเพิ่งได้ไอ้เสื้อตัวนี้มาตัวเดียวนะครับทุกคนเนี่ย เฮ้ยมันหนักเกินอ่ะอันนี้เสื้อของอินโดนะครับทุกคนอันนี้ของอะไรไม่รู้ อันนี้ก็อะไรไม่รู้อ่ะอันนี้ก็อินโดนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวสุ่มอีกสัก5ครั้งนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีอะไรออกมาเด็ดๆหรือเปล่านะ ไปสุ่มไปครับผม เอาเรื่องเอาเรื่องไอ้ตัวเนี้ยเอาเรื่องผมพูดตรงๆเลยโคตรเอาคือโอ้โหมึงแพงเกินนะฮะอ่ะโอเคขออนุญาตแลกเลยแล้วกันนะครับทุกคนจัดไป 3,000 เพชรโอ้โหได้เสื้อมา1ตัวกับชุด1ชุด เกลืออยู่นะฮะโอเคขออนุญาตเปิดชุดอันนี้ใส่เลยละกันนะครับทุกคนเอ้ยเฟี้ยวอยู่นะมันเฟี้ยวอยู่นะแต่ตามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับทุกคนทรงผมก็เท่อยู่ตามันแปลกๆว่ะ ไอเสื้อพวกนี้ดูดิมันโอ้โหแรงอยู่ราคาแรงอยู่นะฮะถ้าเอาหมดนี่ผมบอกเลยว่ามี 20,000 อ่ะมี 20,000 เพชรเว้ยพวกเนี้ยคือ สุ่มแบบเนี้ยมันควรออกมาให้แล้วเว้ยจริงๆเนี่ยแต่มันเพิ่งออกไอ้เสื้อตัวนี้ไม่ให้ตัวเดียวอ่ะผมไม่รู้ว่าเจมเขาคิดอะไรอยู่นะช่างมันละกันผมขออนุญาตไม่สนใจเนาะโอเคมาเรามาต่อกันที่เปิดอัพเวลของเรากันดีกว่าครับผม โอ้โหสิทธิ์เข้าถึงล่วงหน้าของ VIP 8เนี่ยมันเฟี้ยวจริงๆเลยโอเคทุกคนจัดไป เอาของ2ชิ้นออกไปครับผมมาเริ่มกันที่9เพชรครับทุกคน ไอ้จ้าเอ๋ยังไงครับลูกพ่อ โอเคเราไม่ต้องหวังเยอะไก่ปืนกระบอกนี้นะยังไงก็หมดตู้อยู่แล้วครับทุกคนอ่ะสุ่มไปครับผมเลื่อนรัว มาไหม อ่ะโอเคถ้ามันออกครั้งที่99เพชรเนี่ยเดี๋ยวผมยอมวิ่งแก้ผ้าเลยรอบหมู่บ้านด้วยอ่ะจัดไปครับผม โอ้ยเชี่ย โอ้ ขนลุกสู้เลยทุกคน <laughs> โอ้โหแม่งมันมาหยุดไอ้ตรงเนี้ยมันมาหยุดไอ้อันนี้พอดีเว้ยโอ้โห โอ้ยเสียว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  โอเคอ่ะไปต่อครับทุกคน349ครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าหมดตู้หรือไม่ครับทุกคนอ่ะจัดไป โอ้โห หมดตู้ฮะ <laughs> เรียบร้อยครับผม จัดไป P90 เลเวล1ฮะเดี๋ยวเราไปอัพเวลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันสามารถอัพเวลได้หรือยังนะ ขออนุญาตดูก่อนละกัน เอ้ยเดี๋ยว
Nope.
เดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่ม อุ้ยทุกคนผมได้ปืนฟรีอะดิปืนเวล7ฟรีเลยนะครับเนี่ยดูโทเค็นผมสิ2687อะครับโอ้ ย หวานเจี๊ยบโอ้โหหวานหมูเลยว่ะ GM โหยเอ้ย GM ปรับใหม่เหรอวะเฮ้ยทุกคน GM เขาปรับใหม่เหรอ เฮ้ยหวานเจี๊ยบเลยดิผมมีตั้ง 2,000 กว่าโทเค็นนะเห็นป่ะ เฮ้ยมางี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ GM โอ้โหคิดอะไรอยู่ครับเนี่ยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยอุ้ยโอ้โหดูท่าดิครับอุ้ยได้ท่าฟรีเลยดิเฮ้ยเอาดี เฮ้ยเอาดีได้ปืนฟรีเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยยังไงอะ GM เฮ้ยคิดอะไรอยู่ครับเนี่ยโหจบละโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาอัปเกรดปืนฟรีกันเลยดีกว่าครับจัดไปขั้นแรก โอ้โหเสียงมันแสบแก้วหูเหลือเกิน <laughs> โอเคไปตอนนี้เวล2แล้วครับทุกคนเฮ้ย stat มันดีนะผมชอบมากเลยอ่ะโอเค เวล3ครับผม60โทเค็นใช้ไปเลยครับ เหลือๆครับทุกคนเหลือๆอุ้ยเอ้ยอันนี้มันเปลี่ยนรูปแบบเนาะโมเดลใหม่อ่ะโอเค เวล4จะมีเป็นอัปเกรดสถานะเพิ่ม damage มัน1นะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ตอนยิงนะครับผมโอเค จัดไป เสียงตอนอัปเกรดนี่มันแสบแก้วหูดีจริงๆนะครับทุกคนโอเค ได้เหลืองได้เหลืองอ่ะอันนี้เอฟเฟกต์สังหารแล้วก็เอฟเฟกต์ยิงอุ้ยสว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 ยจัดไปครับผมเวล5 240โทเค็นครับ 2,000 กว่าเหลือๆครับทุกคนโอ้โหปืนฟรีดิเงี้ยอ่ะจัดไป อือหือเฟียวฟาวมะพร้าวแก้ว หวานหมูดิงี้อ่ะจัดไปต่ออุ๊ยโอ้โหขั้น6แพงนะครับเนี่ย400โทเค็นไม่เป็นไรครับทุกคน เบาะครับผมจัดไปเฟียว เอ้ยเราไม่ต้องไปหย่องหุยโมเดลใหม่สวยสวยสวยเฮ้ยงดงามว่ะงดงามว่ะอ่ะโอเค เอ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะขออนุญาตส่องเอฟเฟกของเลเวล6นิดนึงนะครับ ทำ damage พิเศษต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่อ๋อคือใครวิ่งยิงกับไอ้ปืนกระบอกเนี้ยผมบอกเลยว่าจุกแฮะคือโดนมันยิงเพิ่ม damage ไปเว้ยทุกคน ใครวิ่งอยู่แบบหรือว่า snap ออกมายิงแล้วมาวัดกับไอ้ปืนเนี้ยเฮ้ยไอ้ปืนนี้มันโกงมากเลยเนี่ยเว้ย ขออนุญาตดูกระบอกอื่นดิ อันนี้ลดความทนทานของเกราะกับหมวกเฮ้ยแต่มันสู้อันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้มันเพิ่ม damage ไว้ทุกคนคือตัวปืนมันอะ เนี่ยทุกคนครับคือตัวปืนมันเพิ่ม damage อยู่แล้วใช่ไหมและแบบพอแบบฝ่ายตรงข้ามขยับตัวหรือวิ่งอะไรทำนองเนี้ยคือโดน damage เพิ่มเติมไปอีกนะเว้ยโหโคตรแรงโคตรโกง บ้าไปแล้วคือปกติมันก็ยิงเม็ดละ30-40อยู่แล้วป้ายปืนเนี้ยผมก็ลืมอ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเกรดขั้นสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวดูดิเอฟเฟกต์โอ้โหดูท่าทางสาวชอบโอ้โหอะไรสาวชอบท็อปเอาหมดครับผมจัดไปครับทุกคนปืนฟรีครับอัปเกรดปืนฟรีกันเลยดีกว่านี่ อือหือปืนฟรี หวานเจี๊ยบดิงี้ดูทุกคน หวานหมูฮะ หวานเจี๊ยบครับผมปืนเวล7ฟรีท่าฟรี โอ้ยสบายใจจังเลยคลิปนี้จะได้ไม่หมดเงินเยอะ <laughs> ว่ะทุกคน GM ปรับมาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับจะบอกให้ฟรีฟรีฟรีของฟรีก็ ชอบของฟรีท็อปชอบครับผมเดี๋ยวเราไปใส่ท่าทางกันเลยดีกว่าครับทุกคนโอเคอ่ะขออนุญาตเข้าหน้าแต่งตัวก่อนท่าทางอยู่ไหน นี่เลยนี่เลยเฮ้ยไหนวะใส่ตรงไหนดีอ้าวใส่ไม่ได้อ่ะใส่แทนAK มังกรไปก่อนแล้วกันขออนุญาตกดท่าดิ เฟี้ยวเฟี้ยวครับเฟี้ยวครับโห หวานหมูครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้พี่ท็อปจะเหลือกี่เพชรนะอันนี้เหมาเกือบทุกอย่างเลยนะในตู้เนี่ยเอ้ย มันมีไอ้นี่อีกเว้ยไอ้ชุดจราชนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนสีซะด้วยเฮ้ยแจ่มอยู่ เฮ้ยแต่มันแจ่มนะ เอ้ยดูดิดูท่ามันดิเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวชอบท่ามันมากเลยอะ5415หูอ่ะส่งไปเลยครับผม ปังเข้าให้ อ่ะโอเคโทเค็นนะฮะอ่ะโอเคสุ่มไปต่อครับผมเฮ้ยเอ้า อ้าว ได้กล่องดวงใจกับหมาชิบะเฉยอะไรวะเนี่ย เอ้า คืองี้ เอ้ากูดวงดีเฉย <laughs> โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราก็มาสุ่มกันต่อครับผมเอ้ยมันมีชุดจราชนที่ผมยังไม่มีอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอ้โหดูอุ้ยรูปโปรไฟล์ยังเฟี้ยวอ่ะทุกคน มา สุ่มไปเลยครับผม150เพชรจัดไปรัวๆจัดไปครับผมอย่าไปหย่องเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเราก็สุ่มไปรัวๆไม่ต้องสนว่าจะหมดพงหมดเพชรหรือไม่เพชรเราเหลือ 40,000 ฮะตอนนี้ ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มอีกประมาณ 1,000-2,000 เพชรแล้วกันนะไอชุดนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ชุดมันฟรีๆหรือเปล่านะอุ้ยโอ้โห100โทเค็นเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้ได้100โทเค็นมาแล้วครับทุกคน อุ้ย ยังไง ยังไงเกลือไหมอุ้ย100โทเค็นอีกแล้วโอ้โหหวานหมูครับทุกคนจังหวะนี้ เฮ้ยตอนนี้ผมมี400โทเค็นเว้ย ตอนนี้ผมมี700โทเค็นนะฮะมันใช้แลก400โทเค็น อันนี้400อุ้ยผมต้องสุ่มอีกประมาณ100โทเค็นไว้ถ้าผมจะเอาหมดนะ100โทเค็นโอเคไม่เป็นไรตอนนี้เหลือ 40,000 เพชรนะครับใช้ไปแล้วในคลิปนี้ประมาณ 10,000 เพชรนะครับผมโอเคไปกันต่อจัดไปอย่าให้เสียอย่าไปหย่องโอ้โห เกลือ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  ขอ100โทเค็นอีกได้หรือไม่ได้หรือไม่ครับ เกลือเอาเรื่องอยู่เกลืออยู่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตแลกก่อนเลยละกันนะครับอ่ะขออนุญาตแลกอันนี้ก่อนละกันนะ2ชุดนี้ปั้งเขาให้ อ่ะโอเคได้แล้วครับผมจรชนสีน้ำเงินนะครับทุกคนโอเคไปสีม่วงต่อครับทุกคนจัดไปครับผม หวานหมูฮะจรชนลวงโลกสีม่วงครับทุกคน อันนี้ใช้399โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแลกพื้นหลังก่อนละกันนะครับทุกคน จัดไปครับผมพื้นหลังได้แล้วอ่ะสวมใส่เลยอุ้ยสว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 ยอุ้ยเฟี้ยวอยู่เฮ้ยรูปแลกรูปครับผม หวานเจี๊ยบ อ้าวแล้วผมจะแชร์หาพระแสงอะไรผมเนี่ย <laughs> ขออภัยขออภัยอ่ะสวมใส่เลยครับทุกคนเอ้ยสวยอยู่เข้ากับ V8 เลยว่ะอ่ะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มเพิ่มอีก100โทเค็นครับผมจัดไปอย่าให้เสีย อย่าให้เสียครับผม ยังไงจะอุ้ยอ้าว จราชนสีเขียวมันดันมาอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเราไม่ต้องเสียดายเราไม่ต้องเสียดาย เรามีก็ถือว่าเราได้มาแล้วนะครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวชุดจราชนอันเนี้ยผมขอตอนที่เลขมันเลขสวยๆแล้วกันเลขกลมๆนะฮะเดี๋ยวผมกลับมาแลกอีกทีนึงตอนนี้17เดี๋ยว19ผมจะกลับมาแลกนะอ่ะโอเคแล้วก็ Booyah Pass Booyah Pass ผมควรแลกหรือว่าควรซื้อวะ อ่ะขออนุญาตหมุนไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอ้าวได้มา1โทเค็นเฉยอ่ะไปอีกทีนึง ยังไงจ้า ยังไงจ้าลูกพ่อมาไหมมาไหมมาไหม มาไม่มา โอเค2โทเค็นแล้วครับทุกคน โอ้อ้าว อะไรวะเนี่ย ทุกคนครับผมขออภัย อ้าว โอเคผมเปิด part แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ขออนุญาตเช็ค part ก่อนละกันนะครับผมโอ้โห มาแล้วว่าหวานเจี๊ยบว่ะคลิปนี้ ปลดล็อกแล้ว29ครั้งจัดไปครับผมอ่ะโอเคขออนุญาตรับของนิดนึง อุ้ยชุดสวยชุดสวยอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มของกันต่อครับทุกคนไหนจ้าไหนจ้ามีอะไรอีก อ่ะปืนใหม่ครับผมลูกซองอันนี้หูพลาดไม่ได้ skill โคตรดีนะฮะ status คือสวยๆงามๆเลยจัดไปสุ่มรัวๆสุ่มรัวๆอ้าว อะไรอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่หมดตู้อ้าว หวานเจี๊ยบครับน้องหูยกี่เดี๋ยวนะผมสุ่มไปกี่ครั้งวะ1 2อ้าว4ครั้งได้ อ้าวสวยดีงี้เอ้ยได้อยู่โอเคอันนี้อะไรอีกวะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ จัดไปทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนผมจะรู้สึกว่าผมแลกได้เลยนี่หว่า ผมไม่ต้องสุ่มนะ มันมีคาตานะด้วยเว้ยอ่ะสุ่มนิดนึงนะครับทุกคน อ้าว โอเคสกายบอร์ดแปลกๆว่าคลิปนี้ดวงดีแปลกๆไว้ทุกคน ผมรู้สึกคลิปนี้ผมดวงดีแปลกๆเว้ย จริงนะเว้ยทุกคนครับ คือผมรู้สึกว่าผมดวงดีมากเลยคลิปเนี้ย แปลกๆอ่ะขออนุญาตแลกชุดเลยแล้วกันนะครับทุกคนแลกไปเลยครับผมเดนโอ ชุดเดนโอ ไม่ใช่ชุดครบรอบ8 ปีนี่มันชุดเดนโอครับผม แปลกๆไว้ชุดนี้ <laughs> โอเคแล้วก็แลกชุดผู้หญิงครับผม จัดไป เหมาทุกอย่างในเกมมาบอกเลยคลิปเนี้ย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับ เฮ้ย ทำไมคลิปนี้รู้สึกดวงดีแปลกๆไว้ทุกคนอันนี้ผมพูดจริงนะ อ่ะแลกคาตานะครับผม คาตานะสวยอยู่คาตานะสวยจัดเลยนะครับทุกคนดูดิ คาตานะสวยมากสวยจริงสวยจริงอ่ะโอเค แล้วก็ อันนี้ไอซ์วอลอ่ะแลกไปแลกไป จัดไปครับผม ผมขาดกระเป๋าเว้ยอ่ะสุ่มอีกทีนึง อีก2ที อีกทีนึง โอเคครับผมเรียบร้อยฮะแลกกระเป๋า เฮ้ยตอนนี้หมดไปใกล้จะ 20,000 เพชรแล้วนะครับทุกคนตอนนี้หมดไปประมาณ 14,000 เพชรเนาะโอเค แล้วก็อันนี้ตู้หันษาผมมีแล้วโอเคเหลือไอ้ตู้นี้สินะ จัดไปครับทุกคน ยังไงจ๊ะ มาหรือเปล่า ขอไม่เกิน 20,000 เพชรครับคลิปนี้ ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ มาไม่มามาไม่เอ้ยอะไรอะ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยอันนี้กระบอกนี้ผมยังไม่มี โอเคเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวถือว่าได้ละเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ มาไหม ขออีกสัก 2-3 กระบอกได้หรือเปล่าสุ่มรัวๆสุ่มรัวๆอุ้ยโฮ้ยใจเย็น GM ใจเย็นอุ้ยกระบอกนี้ก็ดีอยู่ อันนี้กอซ่านะอันนี้ทอมสันครับผมอันนี้ก็ทอมสันโอเคไปสุ่มครับทุกคนสุ่มครับอย่าไปหย่องอย่าไปหย่องเราไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้น ยังไงจ๊ะ มาไหม มันไม่มาว่ะทุกคน ดูทรงต้องแลกแล้วว่ะ ต้องแลกแล้วนะฮะโอเคแลกไปเลยทอมสันครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับทุกคน โอเคเราได้ของใหม่ทุกอย่างแล้วไอ้ของพวกนี้ผมควรเอาหรือไม่เอาดีวะ ผมควรเอาหรือควรข้ามว่ามันดูทรงนี่น่าจะเหลือ 15,000 เพชรนะเนี่ย <laughs> ขออนุญาตดูหมัดก่อนละกันนะครับผมหมัดอันนี้ก็สวยอยู่นะเอ้ยหมัดสวยหมัดสวยไอวอลล่ะไอวอลก็สวยนะครับทุกคนจัดไป หมุนไปเลย โอเคครั้งแรกได้มาแล้วครั้งที่สองละเป็นไง ครั้งที่สามล่ะครับมาไหมอ่ะครั้งที่สี่มาหรือเปล่าครั้งที่ห้าล่ะ เงียบเหงาเลยนะเตง เอ้ยเกลือเลยนะเตงหุ้ยนี่เตงเกลือเลยนะครับเนี่ยเตง มาแล้วครับเตง เฮ้ยเตงเกลือนะครับเนี่ย เฮ้ยนี่เกลือจัดเลยนะครับเนี่ยทุกคน <laughs> โอ้โหนี่ตัวเองเกลือจัดเลยนะ ดูดิตัวเองทำอะไรกับเราเนี่ยเฮ้ยตัวเองเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เอ้ยมาจนได้ ให้มันได้งี้ดิวะ โอเค แลกไอวอลก่อนละกันนะครับ อ่ะโอเคฟาร์มาร์ทอ่ะเปิดไปเลย อ่ะโอเคได้หมัดแล้วครับทุกคน เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นักสะสมรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ของ6ใน Lucky Royale ที่ได้รับเดือนนี้น่าประทับใจอะไรของมันก็ไม่รู้ โอเคหมัดอ่ะสวมใส่ไปเลยครับผม ชุดอันนี้อ่ะโอเคมาทุกคนเอาให้หมด อย่าไปหย่องครับผม เอามาเฉยอะไรกันครับเนี่ย โอเคทุกคนคลิปนี้เอ้ย 20,000 เพชรว่ะเฮ้ยหมดไป 20,000 เพชรเฉยเลยว่ะ เฮ้ยจุกอยู่นะ จุกอยู่นะ คลิปนี้แบบโคตรจุกอ่ะ 20,000 เพชรว่ะทุกคนจุกจุกช่ำๆเลยครับผมโอ้โห เฮ้ยหลังจากที่เราแบบไม่ได้ทำคลิปแบบสุ่มอะไรแบบนี้มานานก็หลังจากที่เรามาทำคลิปสุ่มอะไรแบบนี้อีกครั้งมันก็จุกเหมือนกันนะครับเนี่ยขออนุญาตโอ้ยขออนุญาตแมทนิดนึง ขออนุญาตแมทเอ้ยตัวนี้เท่เท่เท่สุดแล้วเท่สุดแล้วเฮ้ยทรงผมมาล่ะทรงผมไม่ค่อยเท่ไว้ทุกคนอาจจะเหมาะกับสำหรับคนอื่นนะสำหรับผมผมไม่ชอบ เฮ้ยลองหน้ากากเลย เอ้ยลองอันนี้ดิทุกคนอ้าวทรงผมมันหายไปไหนวะ อ้าวหายช่างมาแล้วกันนะครับทุกคนโอเคเฮ้ยชุดนี้ก็เฟี้ยวอยู่
ว้าว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเท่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  เฮ้ยเท่อยู่นะว่าไม่ได้นะครับทุกคน เฮ้ยอันนี้ก็เฟี้ยวดีนะฮะ ให้มันได้งี้ดิวะเฮ้ยไหนกางเกงมันอยู่ไหนวะผมขออนุญาตหากางเกงแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อ๋อกางเกงมันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับคลิปนี้ก็ได้ของมาเยอะอยู่นะครับทุกคนแล้วก็หมดเพชรไปประมาณ 20,000 เพชรนะดูดิสิ่งที่ได้มาฉ่ำๆเว้ย ฉ่ำๆเลยเว้ยเฮ้ยอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับทุกคนแต่ผมชอบสุดในคลิปนี้ก็คือรูปโปรไฟล์นี่แหละ เฟี้ยวเฟี้ยวชอบมากโอเคก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่านะครับผมส่วนพี่ท็อปไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับก็คลิปนี้หมดไปประมาณ 20,000 เพชรครับผมบอกเลยว่าจุกอยู่นะถ้าผมแบบไม่ได้อัพปืนฟรีเนี่ยบอกเลยมี 40,000 เพชรนะครับทุกคนจุกกว่านี้แน่นอนนะครับก็ยังดีได้อัพปืนฟรีนะครับผมก็คลิปนี้นะพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปหน้าน้องๆอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมส่วนคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถรอติดตามรอรับชมได้เลยส่วนคลิปนี้บ๊ายบายครับผมใครจะอยู่ก็อยู่ครับไก่ปูครับทุกคนบ๊ายบายครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว